สวัสดีครับ ผมปอน Art Audio ครับ วันนี้จะมาฟังเสียงในรถ Honda Civic FC นะครับ กับชุด Upgrade เสียงดีของเราครับ เป็นลำโพง techwood นะครับ หน้าหลังนะครับ แยกชิ้นนะครับ แม่เหล็ก Neo แล้วก็ซับเป็นของ Art Audio นะครับ 10 นิ้วนะครับ ซ่อนใต้เบาะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันเลยครับ เบสนุ่มลึกครับเหมาะกับการฟังในรถฮะ
ไม่ว่าจะสิ่งใดนานๆไปก็แปรเปลี่ยนสักวัน
เสียงแหลมติดตั้งเข้าไปที่ช่องเดิมนะครับ
เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้องหยุดแค่นั้น เมื่อก่อนเคยรักเคยผูกพันแต่มาวันนี้มันเป็นเพียง วันนี้มีสุขใจแต่ต่อไปสักวันคง วุ่นวาย จากความทุกข์ทนจางหายอาจจะมองเห็นความสุขอีกครั้ง จึงทำให้ฉันได้เข้าใจทุกสิ่งเปลี่ยนผันสักเท่าไร ฉันจะก้าวเดินต่อไปอย่าลืมเรื่องราวที่ผ่าน
ท่านใดที่สนใจงานติดตั้งดีๆนะครับกับเครื่องเสียงคุณภาพนะครับ ติดต่อเข้ามาที่เพจของ Art Audio ได้เลยครับ หรือติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0994482299 วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ